นิทานชาวบ้าน ลืมแก้บน กาลครั้งหนึ่งมีหญิงสาว เธอชื่อว่านางสม เป็นหญิงชาวบ้านที่เกิดมามีฐานะยากจน แต่สมเป็นคนสู้ชีวิตมาก เจอเหตุการณ์อะไร เธอก็ไม่เคยยอมแพ้เลย เธอเคยทำงานมาหลากหลายอย่างหลายอาชีพ ปรากฏว่าเธอก็ล้มเหลวตลอด แรกๆก็เหมือนจะดี พอทำไปครู่หนึ่ง เริ่มค่อยๆแย่ลง เป็นแบบนี้มาตลอด สมนั้นบุญก็ชอบทำมาก วัดก็เข้า แต่อุปสรรคเธอนั้นก็มากเหลือเกิน เธอใช้ชีวิตแบบนี้มา สามสิบ ปีเต็มๆ ทำกิจการอะไร เปิดตัวก็ดีตลอด อยู่ไปอยู่มาเรื่อยๆ ก็เริ่มแย่ลง ทั้งๆที่เธอคิดเสมอ ว่าทำทุกอย่างต้องทำให้ดี ตอนเธอขายอาหาร สมก็เลือกวัตถุดิบอย่างดีที่สดใหม่เกรดเอ เธอกลัวคนกินนั้นจะไม่ได้รับของดีของอร่อย แต่สุดท้ายผ่านไป เธอก็ประสบปัญหาเดิม ดีไม่กี่เดือน ธุรกิจก็เริ่มแย่ลงแบบนี้ มาวันหนึ่ง สมไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งหนึ่ง เธอไปกราบไหว้ขอพร ทั้งขอทั้งบนบานศาลกล่าว พอเธอกลับมานั้น ชีวิตก็เริ่มดีขึ้น และเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ธุรกิจการงานดีขึ้นอย่างมาก เงินก็เข้าแบบรัวๆ แถมมีโชคลาภตลอด พอสมขอมาได้ เธอก็ไปแก้บน และเธอก็ทำแบบนี้ตลอด จนกระทั่งเกิดวิกฤตปัญหาชีวิตอีกครั้ง เธอก็ไปบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายที่ แต่ครั้งนี้ เธอก็ลืมไปแก้บน เธอเลยยิ่งมีชีวิตที่ทำอะไรติดๆขัดๆตลอด จนทำให้เกิดปัญหาหนี้สินพะรุงพะรัง สมก็ยังตั้งใจทำบุญมาตลอด แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย มีแต่สามวันดี สี่วันไข้ เป็นแบบนี้มาตลอด เธอนั้นก็หมั่นหาทางออก หาวิธีทุกหนทาง เพื่อจะหลุดพ้น ก็เจอปัญหาอีกอยู่ดี อีกอย่างครอบครัวเธอนั้นชอบทะเลาะกัน สมก็มีอาการเถียงพ่อเถียงแม่ด้วย และด้วยความที่ความกดดันนั้นกับปัญหามีมากพออยู่แล้ว เธอยังมาเจอปัญหากดดันกับทางบ้านอีก จนทำให้เธอคิดว่าคงไม่มีทางออกแล้ว วันหนึ่ง มีคนมาแนะนำเธอให้ไปแก้บนที่จำไม่ได้ สมก็ได้ทำตาม และก็ได้ไป แต่ก็แล้วทำตามที่ผู้คนบอกมานักต่อนัก แต่สมก็ยังไม่ดีขึ้น เขามีความเครียดสะสม จนทำให้เธอคิดหาทางออกไม่เจอ เธอเลยคุยกับพ่อแม่หาทางออก และก็ได้ทำพิธีขอขมากรรมพ่อแม่ แต่แล้วด้วยชีวิตเธอนั้นก็ยังไม่ดีขึ้น เธอจึงออกตระเวนตามวัด ที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธอไปหมดทุกที่ และก็ขอพร ขอพรอยู่อย่างนั้น ขอทุกๆที่ ทุกองค์ จนเธอนั้นมีความสับสนใจ ว่าขอพรองค์ใดไปบ้าง จนทำให้ตนเองนั้น ได้รับหรือไม่ได้รับ ก็เลยไม่รู้ และก็ไม่ทำบุญตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธอยิ่งหาทางแก้ไม่ได้ วันหนึ่ง มีหมอดูทัก ชีวิตจะดีขึ้น จะดีขึ้น ให้ทำทุกอย่าง และก็ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เธอก็ทำตาม แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย จนทำให้เธอนั้นเกิดความท้อในใจในการทำบุญ เธอก็ได้เริ่มห่างจากการทำความดี และการทำบุญเข้าวัด แต่ก็ยังมีทำอยู่บ้าง จนมาวันหนึ่ง สมฝันว่าตนเองนั้นได้อุ้มเด็ก พอเช้ามา เธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แรกๆก็ดี ต่อมาเธอก็เป็นเหมือนเดิม ประสบปัญหาอีกเช่นเคย วนเวียนแบบนี้ยังไม่จบไม่สิ้น เธอร้องไห้คนเดียวเสียใจ ทั้งๆที่ว่าตนเองนั้นก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ทำไมทำดีแล้วไม่เห็นผล แต่คนไม่ดีนั้นกลับได้เจอสิ่งดีๆ แล้วก็ดีขึ้นเอาดีขึ้นเอา สมเลยคิดใหม่ เธอจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกทุกวันพระ ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านอดโทษ ยกโทษ กรรมที่เคยบนบานทั้งหมดให้ขาดจากกัน เธอหมั่นทำแบบนี้ทุกวันพระ จนครบสามเดือน และต่อมา เธอเริ่มเห็นทางออกในชีวิต เริ่มมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือ ชีวิตจากติดขัด ก็เริ่มมีเงินมีทองเข้ามาบ้าง แต่อาจไม่ได้มากมาย แต่เธอนั้น ยังโชคดี มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ จากที่เคยดูดาย แต่ตอนนี้ เขากลับช่วย และก็เริ่มมีงานเล็กๆทำ เธอก็เปิดร้านขายผ้าเล็กๆ และของเก่า พอได้เงินมาประทังชีวิต และก็เริ่มมีเงินเข้าทุกวัน ต่อมาออเดอร์ก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เธอตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุด สมก็ได้นึกย้อนกลับไป เมื่อก่อนนั้นเคยขอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่กลับไม่ลงมือทำอย่างเต็มที่ และจะเอาผลมาจากไหนให้เห็น แต่ตอนนี้เธอทำทุกอย่างไม่เกี่ยงและไม่เคยเลือก ขอแค่มีเงินมาเคลียร์ปัญหาต่างๆของตนเอง เขายอมทำทุกอย่าง เธอก็หมั่นตั้งใจไว้ว่าจะเริ่มตั้งสติคิดใหม่ ลงมือทำให้มาก ขอให้น้อย สมก็ทำแบบนี้ทุกวัน จนเธอนั้นเริ่มประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เธอเลยเลิกที่จะบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วหันมาทำบุญอุทิศแทน จนทำให้นางสมตอนนี้นั้น กลายเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยมาก มีเงินมีทองใช้แบบไม่มีวันหมด แถมนางสมก็ยังหมั่นทำบุญ คิดดีพูดดี ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และก็เลิกสนใจคนอื่น เพราะเมื่อก่อนนั้น เธอชอบแคร์คำพูดคนอื่น แล้วเก็บเอามาคิด วันนี้สำเร็จดีใจ วันนี้ล้มเหลวก็ร้องไห้ผิดหวัง ตอนนี้นั้นเธอเริ่มคิดใหม่ ทำใหม่ หันมาดูแลตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่เก่งขนาดนี้ และสมนั้นก็ได้ร่ำรวยจนสร้างบ้านให้พ่อแม่ และให้พี่น้องได้อยู่อาศัย เธอก็ได้ตระเวนตามจังหวัดต่างๆ ทำบุญตามเจตนาของตน เพราะเมื่อก่อนนั้น เธอไม่มีเงิน ก็ยังอยากทำ แต่ก็ทำไปทำให้ตนลำบาก เพราะบุญนั้นหากเราทำเกินกำลัง แทนที่จะส่งผลดีกับตัวเรา แต่อาจเป็นกรรม ที่ทำให้ตัวเราเองนั้นต้องเป็นทุกข์ก็ว่าได้ ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเธอนั้นก็เลิกบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลิกติดสินบุญต่อท่าน แล้วหันมาทำบุญเพื่อสั่งสมบุญตัวเองแทน สมเขาก็ได้ตั้งใจทำสิ่งดีๆ ทำคุณงานความดี ตอนนี้ตนเองนั้นมีอยู่มีกินจนร่ำรวยแล้ว เขาก็ได้เปลี่ยนมาช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า และให้แนวทาง แนวคิดกับคนที่ประสบปัญหาอย่างที่เธอเคยเจอ เธอก็ได้มีความสุข และก็ได้สอนให้ผู้คนนั้นได้มีวิธีการเอาตัวรอด แถมยังให้อาชีพกับผู้คนที่ลำบากกว่าตนเอง จนชีวิตเธอนั้นได้ประสบกับความสำเร็จอย่างยั่งยืนตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story นักเขียนมือใหม่ นักอ่านฝึกหัดคนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ